ไฟขึ้นแบบ
ชาร์จแล้วเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นนะ
เห็นใช่ไหมอาจารย์มองตรงนี้เห็นอยู่
ต้องมองเนี้ย มองเห็นนะ
หมวกใช่ไหมครับ
เนี่ยตอนนี้แบตเราเหลือ 17% เหรอ
ครับ
17% ตอนนี้เริ่มเข้ามา 30 กิโลวัตต์ชั่วโมงจุด30 กิโลวัตต์ชั่วโมงแล้ว อันเนี้ย
ถ่ายหน่อยถ่ายวิดีโอแล้วก็แชร์เข้าในไลน์
ถ่าย วิดีโอ วิดีโอเลยวิดีโอ
เอาใครถ่ายไปหน่อย มันมองไม่ค่อยเห็นต้องเอาอะไรบังหน่อยนะ ตอนนี้ขึ้นมา 18% แล้ว
บังไหมเอาหมวกบังไหม
พอมองเห็นไหมล่ะ
เปอร์เซ็นต์อยู่ตรงไหน เห็นไหมเปอร์เซ็นต์มันอยู่ตรงไหนครับ
ตอนเนี้ย
ไง18
ตอนเนี้ยมันขึ้นมา 18%
9
เนี่ยมันจะขึ้นมา 18% ตอนเนี้ย
มันเนี่ยเนาะ แสงมัน อาจารย์ครับขณะที่ชาร์จอยู่เนี่ยถ้าจะกระชากมันไม่ออกเลยใช่ไหมครับ
ไม่ออกไม่ออกเพราะหัวล็อกมันล็อก ไอ้คันนั้นก็ยังไม่จ่ายถ้า
หัวนี่ยกเลิก
สแกนอันนี้ได้งาน
อันนี้ fast charge
อันนี้ slow
อันนี้ slow
slow
บ้าน AC
ที่เลิกแล้ว เลิกใช้แล้วเลิก
ไม่ใช้แล้วนะ
ใช่ ดึงเข้าไปม้วนเก็บให้เขาหน่อยเนี่ยเหยียบมันไปเหยียบมันมา
มันทุกจุดหรือเปล่าครับเฉพาะสถานีนี้ใช่ไหมที่ยกเลิก